สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ 5 นาทีที่เมืองตรังค่ะ ห้องน้ำเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องใช้ ห้องน้ำที่ดีต้องปราศจากเชื้อโรค อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกและไม่อับชื้น วันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับห้องน้ำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ห้องน้ำที่ว่าจะมีเรื่องราวอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ได้แก้ไขปัญหาโรคภัยไข้เจ็บให้กับพี่น้องชาวตรัง โดยการร่วมมือกันระหว่างชาวบ้านกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ในการกำจัดเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำ โดยการนำกระเบื้องมุงหลังคาแบบใสไปแจกให้กับชาวบ้าน ครอบครัวละ1แผ่น เพื่อเปลี่ยนให้ห้องน้ำมีแสงแดดส่องถึง และปราศจากเชื้อโรคที่อยู่ในห้องน้ำ
เปลี่ยนกระเบื้องแสงที่นี่แสงแดด มันก็ส่องมาฆ่าเชื้อนะฮะหนึ่งฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อรา ผ้านุ่งก็แห้ง ชุดชั้นในกางเกงในที่พูดถึงที่มันชื้นๆอยู่เวลาใส่แล้วมันคันอะไรเนี่ย มันก็จะได้เชื้อราก็จะไม่มาเกาะ แล้วก็แสงแดดมันส่องพื้นเรียบทำให้พื้นแห้ง เชื้อโรคก็น้อยลงนะฮะเป็นสำคัญ แล้วก็ลงทุนแต่น้อยฮะลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ผมว่าไม่ต่ำกว่า5 ปีกระเบื้องตัวนี้
เชื้อโรคที่อยู่ในห้องน้ำจะมีหลากหลายชนิด เชื้อโรคที่อยู่ในห้องน้ำจะมีหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคที่เกิดจากการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย และเชื้อโรคที่เกิดจากการฟักตัวและการขยายพันธุ์ เชื้อโรคที่เกิดจากความอับชื้น เชื้อโรคที่มากับสัตว์ที่เข้ามาในห้องน้ำ ซึ่งเชื้อโรคเหล่านี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า ล้วนให้โทษกับร่างกายทั้งสิ้น แต่ใช่ว่าจะไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคนั้นได้ ซึ่งการกำจัดเชื้อโรคทุกครัวเรือนสามารถทำได้ง่ายๆ คือ การปล่อยให้ห้องน้ำมีแสงแดดส่องถึง ซึ่งเป็นการช่วยฆ่าเชื้อโรคให้ตายลงไปได้ส่วนหนึ่ง เพราะแสงแดดจากธรรมชาติ จะมีผลทำให้เชื้อโรคตายไปเองได้ ความอับชื้นก็จะหายไปด้วย เมื่อแสงแดดส่องผ่านกระจก เมื่อแสงแดดส่องผ่านกระจกลงสู่พื้นห้องน้ำ พื้นห้องน้ำที่เคยมีน้ำขัง เมื่อแสงแดดส่องลงไป น้ำจะเกิดการระเหยออกไปตามธรรมชาติ และการใช้กระเบื้องมุงหลังคาแบบใสยังสามารถช่วยประหยัดไฟได้อีกด้วย นับเป็นการช่วยลดค่าไฟไปอีกทางหนึ่ง เพราะเวลากลางวันเมื่อเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องเปิดไฟ ซึ่งสามารถมองเห็นได้ อันเกิดจากความสว่างของแสงสว่างที่ส่องผ่านกระเบื้องใสนั่นเอง นับเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังได้จัดทำขึ้น คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถเดินทางไปซื้อกระเบื้องใสมาเปลี่ยน เพื่อให้ห้องน้ำของคุณปราศจากโรคค่ะ กระเบื้องใสเพียงแผ่นละ100 กว่าบาท แต่สามารถช่วยคุณได้นะคะ พรุ่งนี้โจจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนติดตามค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ